น้ำมันมะกอก Naturel คลาสสิกจากสเปนนับว่าเป็นทางเลือกถัดไปที่น่าสนใจ มีกลิ่นหอมและคุณค่าทางโภชนาการสูง น้ำมันชนิดนี้เหมาะมากสำหรับทำอาหารประเภทผัดหรือการหมักเนื้อ ไม่สร้างไขมันไม่ดีความจุออกมากของโอเมก้า 3 6 9 ทำให้มันเป็นสินค้าที่ดีต่อสุขภาพสำหรับทุกมื้อ นอกจากนี้ด้านบรรจุภัณฑ์ยังมอบความสะดวกสบายในการใช้งานเราพบว่าแม้ราคาจะสูงไปนิดแต่ความคุ้มค่าที่ได้ในคุณภาพนี้ถือว่าคุ้มแน่นอน ปิดท้ายที่น้ำมันดอกทานตะวันจากแบรนด์หยกที่มีกระบวนการผลิตมาตรฐานน้ำมันชนิดนี้ไม่ได้มีเพียงดีในด้านกลิ่นที่หอมนุ่มบางเบาแต่มันยังเหมาะสำหรับใช้งานในการทำเบเกอรี่ต้องยอมรับว่าน้ำมันนี้มาพร้อมกับคุณค่าทางโภชนาการที่สูงอย่างวิตามินอ e, และโอเมก้า 6 ที่เป็นทางเลือกดีเยี่ยมสำหรับผู้ใส่ใจสุขภาพถึงแม้ราคาจะสูงแต่ความคุ้มค่าที่ได้รับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เริ่มต้นที่น้ำมันรำข้าวจากคิงที่มีสารโอรีซานอลในปริมาณถึง 12,000 ppm นี่คือรายการสินค้าที่ช่วยให้ความอร่อยในทุกเมนูโดยไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันทรานส์ที่เป็นอันตราย เหมาะสำหรับการใช้ทำอาหารหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นการทอด ผัดหรือแม้กระทั่งเบเกอรี่ นอกจากนี้ยังมีจุดเดือดสูงจึงไม่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นระหว่างการทำอาหารส่งผลให้ผู้คนในครัวหลังบ้านต่างชื่นชอบและแนะนำเป็นอย่างมาก จากเสียงรีวิวทำให้เราเข้าใจว่ามันช่วยยกระดับการทำอาหารบ้านได้ดีขึ้นมาก